มีสองโคม
สองโคม
อันนี้แม่ลูกนะ บุษบา
บุษบา
สายกลมสิ สายกลมจ้ะ
โอ้หา
แม่คุ้นจ้ะ133จ้ะ
133แม่ลูก ลูกแม่
ท้องได้4 เดือน
ตัวนี้ก็ท้อง4 เดือน
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์มมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับขออยู่กับคุณแม่นะครับมื้อนี้
แม่จ๋าบ้านแม่แอจ้า
ครับอยู่ตำบลใดก่อนแม่
ตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้า
มีจักโคมแม่มื้อเนี่ย
มีสองโคม
สองโคม
อันนี้แม่ลูกนะแต่ว่าแม่นี่ท้องได้5 เดือนแล้วจ้า
เบิ่งตัวแม่ก่อนพี่น้องตัวแม่แล้วชื่อว่าแม่หยังครับ
ยังไม่ค่ำติ
แม่บุษบาและ
บุษบา
บุษบา เป็นกล้วยอ่างเด้อพี่น้อง เป็นกล้วยอ่างขาใหญ่แข้งขา สูงเท่าไหร่แม่บุษบา
สูง 130จ้า
สูง130เราบ่ค่อยสูงแต่ว่าเราอ่างใหญ่
เน้นเอาไว้หู
หู้ติแม่เนี่ย
จ้าหู้โพดนะจับใส่
บ่มีตำหนิเนาะ
บ่จ้า
ตอนนี้เราท้อง
ท้องได้5 เดือนแล้วจ้า
กับตัวใดแม่
กับท้องพื้นบ้านนี่แหละจ้า
ครับพอคุ้มฝูงเขานี่แหละเนาะ
จ้า
นมซีเต้าครบ แม่บุษบารับประกันท้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
บัดนี้มาเบิ่งรายละเอียดของลูกปันลูกนี่เราเป็นสายใดแม่เนี่ย
สายกลมสิสายกลมจ้า
โอ้หางเราหางใหญ่กว่าแม่หางเป็นพวกเอาหางบักใหญ่ใกล้สิซ้ำแม่แล้ว สูงร้อยเท่าไหร่แม่
123ติสูง123
ตัวลูกนี่ก็บ่มีตำหนิเนาะ
จ้า
แม่ลูกลูกแม่ ซื้อ 2 ได้ 3 หน้าเขาลาวก็งามๆ พี่น้อง อ่องคอ แข้งขาดีเบิด สิเปิดราคาไปเท่าไหร่แม่ แม่ลูก
เปิด 13 จ้ะ
13
130,000
130,000 นี่ จ้ะ ต่อได้อยู่เด้เนาะ
จ้า ต่อได้อยู่จ้ะ
กิ่งกลางมาหาแม่จ๋าได้ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยแม่
065
ครับ
848
ครับ
5878 จ้ะ
ครับ บาดนี้ไปเบิ่งโคมที่สอง สีบ่คือหมู่ว่าซั่น ครับ มาพ้อกับตัวที่สอง ตัวที่สองแล้วชื่อว่าแม่หยังแม่
แม่คูณจ้ะ
โอ้ แม่คูณนี่ก็เป็นควายอ่างคือกัน
จ้ะ
สูงเท่าไหร่แม่ แม่คูณ
133 จ้ะ
133 แม่ลูก ลูกแม่
ท้องได้ 4 เดือน
ตัวนี้ก็ท้อง 4 เดือน ซื้อ 2 ได้ 3 คือกัน อันนี้ลูกของอัน
ของแก้วจูเนียร์
แก้วของพ่อฉลองเนาะ
จ้ะ
โอ้ย บ่มีรอยด่างเลยพี่น้อง ได้จักเดือนแล้วแม่เนี่ย
เอา ลูก ยายมันดอนหักก็ได้ 6 เดือน แม่มันท้องได้
แม่ท้อง 4 เดือน
4 เดือน
ในท้องกับแก้วคือกันเนาะ
จ้า
โอ้ แม่เรามักแก้ว อันนี้แก้วจูเนียร์ ลูกสาว
ปากบานพะเวิงพุ่นละ
บ่มีอันจุดจักหม่องพี่น้อง อันนี้ใบเอกสาร แก้วจูเนียร์ของพ่อฉลอง อยู่บ้านเมียดแอนี่แหละ โอ้ ใบคือยับแท้ล่ะพ่อ
ครับ มันโดนก็เลยยับไป ครับหน้า เอา ครับหลัง
ใส่ตู้ไว้ได้ไหม อันนี้ใบในท้อง
อันนี้ใบในท้อง
ตัวเดียวกันเลยพี่น้อง รับประกันท้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผมแม่ลูก ลูกดอนนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่แม่
เปิดไว้ 13 คือกันนะจ้า
ท่อกัน มักโคมใดก็มาเรียกเอา
จ้า มาเรียกเอา
รับประกันท้องทุกโคมเนาะ
จ้า
ครับ คันมักสายดอนก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ครับ เบอร์โทรศัพท์อีกจักรอบนะแม่
065
ครับ
848
ครับ
5878 จ้า
ครับ ยิงกลางมาหาแม่จ๋าได้
จ้า
เอาไปถึงสองโคมนี่เราสิลดให้หลายอยู่แล้วว่า
<laughs>
เราขี้คร้านเกี่ยวหญ้า ซั่นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า